ในกาลครั้งพุทธกาล หลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วไม่นาน พระองค์ประทับอยู่ในป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ท่ามกลางความสงบแห่งธรรมชาติ แต่ด้วยพระพุทธญาณอันหาที่สุดมิได้ พระองค์ทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพระเมตตา เห็นว่ายังมีผู้หนึ่ง แม้จะอยู่ในภพอันสูงส่ง กลับยังติดอยู่ในความหลงผิดอย่างลึกซึ้ง ผู้นั้นคือ ปกาพรหม พรหมผู้ยิ่งใหญ่ในพรหมโลกชั้นสูง ผู้ได้ฌานอันประณีต มีอายุยืนยาวยิ่งนัก จนหลงเข้าใจว่าโลกของตนนั้นเที่ยงแท้ เป็นสุขถาวร และตนเองเป็นผู้สูงสุด ไม่มีใครยิ่งกว่า ปกาพรหมประกาศวาจาในหมู่พรหมทั้งหลายว่า ที่นี่คือแดนอมตะ ไม่มีเกิด ไม่มีดับ ไม่มีความเสื่อม เราเป็นผู้สร้าง เป็นผู้เป็นใหญ่ โลกนี้ยั่งยืนตลอดกาล ถ้อยคำนั้นมิใช่ความอวดดีธรรมดา แต่คือมิจฉาทิฏฐิที่ฝังรากลึกจากอำนาจแห่งฌาน เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบ พระองค์มิได้ทรงตำหนิหรือโกรธเคือง หากกลับทรงดำริว่า พรหมตนนี้แม้จะสูงด้วยฌาน แต่ยังต่ำด้วยปัญญา ควรแก่การโปรด แล้วในพริบตาเดียว พระองค์เสด็จจากโลกมนุษย์ด้วยฤทธิ์แห่งสมาบัติ ไปปรากฏพระวรกาย ณ พรหมโลก เมื่อผกาพรหมเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมา ก็เกิดความประหลาดใจยิ่ง เพราะไม่เคยมีสมณพราหมณ์ใดจากโลกมนุษย์มาปรากฏในพรหมโลกได้เช่นนี้ ปกาพรหมกล่าวขึ้นด้วยความถือตัวว่า สมณะผู้นี้ ท่านมาถึงแดนอมตะแล้ว ที่นี่ไม่มีความตาย ไม่มีความเสื่อม ท่านจงอยู่ที่นี่เถิด พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อย แล้วตรัสด้วยสุรเสียงสงบว่า ปกาพรหม ท่านกล่าวว่าโลกนี้เที่ยง แล้วท่านรู้ไหมว่าฌานที่ท่านอาศัยยังมีเหตุปัจจัย ปกาพรหมนิ่งไป แต่ยังยึดมั่นจึงตอบว่า ฌานนี้เป็นสุขอันสูงสุด ไม่มีอะไรยิ่งกว่า พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามต่อว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านรู้ไหมว่า ก่อนท่านจะเกิดในพรหมโลกนี้ ท่านอยู่ที่ใด และหลังจากฌานนี้เสื่อม ท่านจะไปที่ไหน ปกาพรหมไม่อาจตอบได้ เพราะความทรงจำถูกอำนาจแห่งฌานบดบัง พระพุทธเจ้าจึงตรัสแสดงธรรมว่า ปกาพรหม ฌานของท่านเกิดจากเหตุ เมื่อเหตุสิ้น ฌานย่อมสิ้น สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดับ แม้พรหมโลกก็ไม่พ้นไตรลักษณ์ แล้วพระองค์ทรงแสดงฤทธิ์ให้ปรากฏว่า พระองค์สามารถรู้การเกิดดับของพรหมทั้งหลาย รู้ชาติปางก่อนของปกาพรหม และรู้ภพเบื้องหน้าที่จะตามมา ในขณะนั้นเอง ผกาพรหมจึงตระหนักว่า สิ่งที่ตนคิดว่าเที่ยง แท้จริงเป็นเพียงความยาวนานที่ถูกเข้าใจผิด ความถือตัวที่สั่งสมมานับกัปค่อยๆ แตกสลาย ผกาพรหมก้มลง แสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้า เขากล่าวด้วยเสียงที่อ่อนลงว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์หลงผิด เพราะอาศัยฌานเป็นที่ตั้ง แต่ยังไม่เห็นความจริงอันสูงสุด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญายิ่งกว่าฤทธิ์ การหลุดพ้นยิ่งกว่าการเกิดในภพสูง ผู้ใดไม่ยึดมั่น ผู้นั้นจึงพ้นทุกข์ ผกาพรหมแม้ยังไม่บรรลุพระนิพพาน แต่ได้ละมิจฉาทิฏฐิ เห็นความไม่เที่ยงของพรหมโลก และสรรเสริญพระพุทธเจ้าว่า เป็นศาสดาเอกของเทวดาและมนุษย์ เรื่องพระพุทธเจ้าโปรดผกาพรหมสอนว่า แม้ภพที่สูงที่สุดก็ยังไม่ใช่ที่สุดแห่งทุกข์ ฌานและฤทธิ์มิใช่ความหลุดพ้น ความถือตัวทางธรรมอันตรายยิ่งกว่าความหลงทางโลก ปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์เท่านั้นที่นำไปสู่อิสรภาพแท้จริง